สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดคำตอบอิงฟ้ารอบ 5 คนสุดท้ายหลังเจอคำถามสุดหินตัดสินใจไม่ใช้ล่ามได้ใจคนทั้งฮอจนคว้ารองอันดับ 1 มาได้ เมื่อเวลา 19 นาฬิกาที่เซนตูอินเตอร์เนชั่นแนลคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียวานกุนาวานผู้ถือลิขสิทธิ์เจ้าภาพจัดการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 จัดการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 รอบตัดสินผู้เข้าประกวด 68 ประเทศทั่วโลก เวลา 22 นาฬิกาเข้าสู่ช่วงตอบคำถามของผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายคือมิสแกรนด์ บราซิล มิสแกรนด์อินโดนีเซีย มิสแกรนด์ไทยแลนด์ มิสแกรนด์เช็กรีพับลิก มิสแกรนด์ เวเนซุเอลา กระทั่งเวลา 22 นาฬิกา 20 นาที เข้าสู่ช่วงลุ้นระทึกทั้งฮอลล์เมื่อพิธีกรประกาศผลตัดสินเริ่มต้นด้วยการประกาศตำแหน่งรองอันดับ 4 ได้แก่มิสแกรนด์เช็ก รีพับลิก รองอันดับ 3 ได้แก่มิสแกรนด์ เวเนซุเอลา รองอันดับ 2 ได้แก่มิสแกรนด์อินโดนีเซีย จากนั้นพิธีกรได้ประกาศผู้คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ได้แก่มิสแกรนด์บราซิลอิซาเบลลา เมนิน ซึ่งวันนี้เราจะพาไปชมคำถามในรอบ 5 คนสุดท้ายของอิงฟ้าหลังคว้ารองอันดับ 1 มาครอง คำถามสุดท้ายคำถามคือขณะนี้มีสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนประธานาธิบดีรัสเซียสั่งบุกยูเครนสังหารผู้คนทำลายสถาปัตยกรรมและสร้างความไม่แน่นอนในอนาคตถ้าคุณมีโอกาสส่งข้อความถึงประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินคุณจะพูดอะไรใน 60 วินาที คำตอบอิงฟ้าทุกสิ่งที่คุณทำประธานาธิบดีปูตินไม่แตกต่างจากฐานคุณค่ะคนบริสุทธิ์ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นทำไมคุณถึงทำแบบนั้นทุกคนในโลกมีความรักที่ยากลำบากมาดูกันว่าฉันจะเป็นกระบอกเสียงนั้นได้ไหมทุกคนที่อยู่ในฮอลล์ได้ยินไหมคิดแบบเดียวกันฉันไม่ทั้งละในโลกขอขอบคุณ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ